สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพานั่งรถไฟนะคะ ไปที่อยุธยานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อ เพิ่งมาครั้งแรก รู้สึกตื่นเต้น ไม่เคยนั่งรถไฟเลย
แต่เราเคยมาแล้วอ่ะ
เสียไปแล้ว
เคยไปแล้ว
ไปกับใคร
แต่ว่าไม่ได้ไปอยุธยานะนั่งไป เพชรบุรี
อ๋อ ไปกับใคร
ไปคนเดียว
โอเค เดี๋ยววันนี้เปิดประสบการณ์ครั้งแรกในการนั่งรถไฟที่สถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกลาง
กรุงเทพอภิวัตร
กรุงเทพอภิวัฒน์เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
แต่ที่นี่ใหญ่มากเลยนะเพิ่งเคยมา
ใช่ แล้วก็ไม่รู้เขาไปซื้อตั๋วตรงไหนแหละเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างใน
เดี๋ยวเราไปดูไปจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้ให้คุณอาร์ตกดตังก่อนนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าที่โน่นจะมีที่ให้สแกนหรือเปล่า
ใช่
กดไปเยอะๆนะ38,000
พอไหม
กดไปเลย
พอละ
อะไร38,000น้อยไปเหรอ
ในบัญชีเนี่ยพอละ อันนี้ก็รอคุณตู่เข้าห้องน้ำ อารมณ์เหมือนสถานีรถไฟที่ลาวเลยอะ คล้ายๆสถานีรถไฟ ลาวจีน เพราะว่ามันเงียบมาก เหมือนรถไฟลาวจีน
ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟกันแล้วนะคะ คนค่อนข้างแออัด คนเยอะมาก
แน่นมาก ตอนนั้นที่นั่งไปเพชรบุรีไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
ตอนนั้นไปกับใคร
ไปคนเดียว
ไปจิ
แต่คนเยอะ
วิวข้างทาง วันนี้แดดร้อนนะ นี่รถไฟหรือปลากระป๋อง
รถไฟอินเดีย feel รถไฟอินเดีย ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟอยุธยาแล้วนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อตอนประมาณ 10 โมง 10 โมงครึ่ง
มาถึงแล้วแล้วก็เดี๋ยวซื้อตั๋วกลับเลย
นี่ก็กำลังซื้อตั๋วกลับเลย
นะคะ
เดี๋ยวดูเวลาไว้นะคะ วันนี้มีแต่ชั้นสาม2 ชั่วโมงล่วงหน้าค่ะ ตามนี้เลย
มีแต่ชั้นสาม
ใช่ ชั้นสองเต็มค่ะวันนี้
ชั้นสามเป็นแบบไหนอะคะ
ชั้นสามนั่งธรรมดาค่ะ ไม่ได้ล็อกที่นั่ง
อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เลยค่ะพี่ยังไม่เปิดจองนะ
อ๋อ ยังไม่เปิดเหรอ
ห้า
อ๋อ2 ชั่วโมง ก็คือถ้าจะจองก็ต้องมาก่อน2 ชั่วโมง
ก็ถ้าบ่าย 3:35ก็จองได้ตอนบ่าย
หรือว่ามา
3:35อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าถ้าจะไม่จองก็มาซื้อตั๋วตามเวลานี้ได้เลย
ใช่มาซื้อก่อนสัก20
อ๋อ
นาทีก็ได้เพราะว่ายังไงก็ไม่มีเลขที่นั่งอยู่แล้ว
อ๋อ โอ
อ่า
โอ
เค
ใช่
เคครับ ขอบคุณครับ สรุปจองไม่ได้อะ ต้องมาซื้อตอนที่ รถไฟจะออก
สรุปไม่ต้องจองเดี๋ยวมาซื้อเพราะว่ายังไงก็อาจจะได้ยืนแน่นอน
ก็ลุ้นเอาเหมือนรถไฟฟ้า
หลังจากที่เมื่อกี้เราไปซื้อตั๋วรถไฟแล้วเขาบอกว่าต้องรอ ตอนเย็นนะต้องจองล่วงหน้า
ต้องซื้อล่วงหน้าได้แค่2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงครึ่งไม่รู้
2 ชั่วโมง เราก็เลยยังไม่ต้องจองเดี๋ยวซื้อเอานะ
เราก็เลย มาซื้อนั่งกินกาแฟกันก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากข้างนอก
จริงๆวันนี้กะตั้งใจมาปั่นจักรยานนะ
แต่ไม่ไหวแล้วจักรยานไม่ไหวตอนนี้UV แรงมาก
วูบีวูบี
<laughs> ก็เลยมานั่งกินกาแฟคาเฟ่ข้างๆตรงสถานีนะคะรสชาติอร่อยมาก <laughs> ขายทีไรประกาศทุกทีเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาเช่ารถแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยว
ใช่ เดี๋ยวลองไปดูก่อนมันต้องเช่ารถเนี่ยมอเตอร์ไซค์ ต้องเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วแหละ นาทีนี้
โอ้ย จักรยานไม่ไหว
ใช่เดี๋ยวนั่งคิดกันไปอีกแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะไป กันนะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูเช่ารถกัน
โอเคเดี๋ยวไปเช่ารถกันค่ะไปจ้ะโอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะคะวันนี้คนเยอะนิดหน่อย
เมื่อกี้ขี่เข้ามาวนหาที่จอดมอเตอร์ไซค์ไม่เจอ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มาอย่างแดดนี่ร่มแล้วอะ
ใช่เดี๋ยวพอเราออกไปขี่มอเตอร์ไซค์แดดก็ออกอีก
เดี๋ยวมันจะแดดอีก เดี๋ยวลองไปดูต้องซื้อตั๋วปะ
น่าจะต้องถือ20 บาท ticket
ทุกคนเหรอ
เฮ้ยเราคนไทยเราเข้าได้
เหรอ เราเป็นคนไทย
เขาขายแต่ชาวต่างชาติ
ไปจ้ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน
ข้างในจ้า
ข้างในก็จะเป็น โบราณสถาน เจดีย์
ว้าวสูงมาก
เก่าแก่ นู่นนู่นตรงนู้นสูงกว่า
ที่ไหน มี2 เจดีย์
ข้างในสูงกว่า สูงมาก
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันค่ะ
ไปเลย ชุดละ10 บาท
ไปจ้ะไหว้พระ
เอาเหรียญ แต้มหยอดตู้
อ๋อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนโบสถ์ตรงนี้นะคะ
เจดี
เจดีย์
โบสถ์นี่แหละ
ไป ลุย สูงมาก
เอา
บางทีอาจจะชอบแบงก์ก็ได้
เอา มันอย่างนี้
ลงป่ะ ลองโยนดูว่า ลงหรือเปล่า ว่าข้างล่างมัน ลึกมาก
ไม่ลง อืม
ลงไหม
กำลัง
หมดรอบ หมดรอบค่ะ รอคนแม่นรอรอบคนแม่น
ฮะ ป๊าป๊ามีอยู่สองเหรียญ
ถ้าได้ถ้าลงนะ เดี๋ยวเอาอันแรกก่อน
เดี๋ยวเหรียญเล็กไปป๊าป๊าเอาเหรียญใหญ่
อย่างเชิง
แล้วโยนให้ลงตรงกลาง
เบาไปแสดงว่า
เอ้ยกลางเออ
เป็นไงล่ะแม่นปะ มันแม่นนะ ลงไปหนึ่งแล้วนะ
กดฟิสิกส์
เนี่ย มันทำไม่เป็นน่ะดูแลวจำแล้วนำไปใช้ เอาไม่ได้ไม่พลาดเป้า
เหรียญสุดท้าย
ข้างล่าง
ใช่เหรอเหรียญสุดท้าย
ได้
ลงไปสองแล้วนะ ลงที่สาม
ป๊าป๊าไป
ไหน
ลงสามค่ะ ต้องโยนให้มันไปข้างหน้าหน่อยนึงเพราะว่ามันจะตกบินตกกลับมา ฮะ ลงปะ
ลงที่จะไม่เหลืออะไรอ่ะ
เอ๊ะลงไป สามครั้งจะลงกี่ครั้ง ลงสามครั้งแล้วขอพรได้สามข้อละ
เออ
ขอให้รวยขอให้รวยแล้วก็ขอให้รวย
สามข้อครบพอดี
โอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันค่ะสูงมากเลยนะเมื่อกี้ ขึ้นมาปวดขาอยู่นะ
ใช่ตึงๆสูงไงชัน
ใช่ไปลงจาก
ไป
ตอนนี้ปะ
เอาแค่ไม่ปล่อย
เขาไปไหนกัน ขึ้นมา
เสื้อดำ
โอ้ยนี่เหมือนเป็นจุดถ่ายรูปนะ So beautiful. So it's beautiful. ร้อนไหม
ร้อน
เข้าวัดแล้วทำไมรู้สึกร้อน คนคะเรามาดู ต้นอะไร ต้นไทรเหรอ ไม่ใช่ ลูกดกมาก
อันนี้เดี๋ยวเราไปวัดใหญ่ชัยมงคลกัน
ใช่
ห่างจากที่นี่ประมาณ
ไกลไหม
1.7 กิโล 4 นาที
1.7 กิโล4 นาที ไปทางไหน
ก็ออกไปจากหน้าวัดแล้วก็ตรงไปเลย ตรงไปอย่างเดียวเลย
โอเค
ก็ถึง
โอเค ตอนนี้เราวาร์ปมาถึงที่วัดพนัญเชิงแล้วนะคะ
วาร์ปหรือแว้น
<laughs> ทั้งวาร์ปทั้งแหวน
น่าจะแว้น
ตอนนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ใหญ่นะ และก็ดังของอยุธยา
ขึ้นชื่อ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่วัดพนัญเชิงกันค่ะ ไปจ้ะ สวยมากเลย ทองทั้งตัว
องค์ใหญ่มาก
ไปต่อ อันนี้เราเจอคาเฟ่เป็นคาเฟ่อิ่มลม อุดหนุนนะ
คาเฟ่อิ่มบุญเราก็
แก้วละ
ซื้อน้ำอยู่ รอ
ทุกแก้วให้บริจาค40 บาท
ทำบุญ
วัดพนัญเชิง โอแล้ว80 บาท
รอคิวแป๊บหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวไปนั่งรอกันค่ะ ที่นั่งเธอตัวนี้ค่ะ
ไม่ค่ะ
มันย้อนแสง
ตรงเนี้ยไม่ย้อนตรงนั้นน่ะย้อน
ย้อนแสงนิดหน่อย
เดี๋ยวดูวัดต่อไปก่อน สัก3 วัด โอ้ปลาเยอะมากเลยอะ
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ
ใช่ เราไปตรงไหนดี ตรงนี้อิ่มแล้วไหม ตรงนี้ปลาอิ่มแล้วไหม
อิ่มทุกตรงแหละ
ไปดูตรงโน้นดีกว่า
แต่หอมนะ หอมน่ากิน
กินละกินเท่านั้น โอเค ให้ปลา โอ้เยอะมาก
หลายกิโลเนี่ย หลายร้อย เฮ้ยจะเข้าปากไหมเข้า
หนูดูดิ มีแหไหม แหหวานทีเดียวนะ
ยกไม่ขึ้นอ่ะ
เออ แหขาดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสวายเผือก
อุ้ย มีได้วยเหรอ
ลงแรงล่างแล้ว นี่ไง
เผือก ไปไหนอะ
เฮ้ย
โยนโยนกระจายกระจายดิ
เฮ้ย มันจุ๊บปากกันได้ไงอ่ะ
<laughs> มันนึกว่าโน่นโน่นไปทางโน้นแล้ว
เออเนี่ยเผือกเนี่ย
โยนโยนไอ้นี่ดิ โยนแบบว่า กระจายกระจายอ่ะ โอ้แบบกรรม วิธีการให้ที่ถูกต้อง สุขภาพดี นกมา นกมันมาขโมยขนมปังเมื่อกี้ทำร่วงไปอันหนึ่งอะ
นี่ไงเอาอาหารปลา
ให้ไปกินไกลๆ เอา มาแม่ติด พี่เฟี้ยงไปนะใช่โทรศัพท์ไหม อาปากนะ ให้มาถวายเผือกเนี่ยงับนะ ตัวนี้อาปาก อาปากไม่ทันแล้ว
อิ่มข้างนอกอิ่ม
เรียบร้อยเราก็อิ่ม เลือกขนทรายมา
เมื่อกี้ก็ตั้งแต่หัวยันหางแล้วนะ จะมึนหัวนะ
เดี๋ยวระวังโดนตบ <laughs> กระดิกหางอยู่นะ <laughs> เก่ง โอเคค่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ ซื้อตั๋วเรียบร้อย
เรียบร้อย
กับตอนบ่าย 3:30นะคะตอน
ตอนแรกคิดว่าจะกลับตอน4 โมงแต่ว่าร้อน เที่ยวเหนื่อยแล้ว
ร้อนไม่ไหว ใช่ ตอนนี้ก็รอรถไฟอยู่นะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก น่าจะไม่ได้นั่งแล้วแหละ
ใช่น่าจะยืนเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรใกล้แป๊บเดียว
แต่จริงๆก็ขึ้นรถไฟฟ้ายังยืนนานกว่าอีกนะ
เหมือน ใช่ เป็นยังไงประสบการณ์ นั่งรถไฟครั้งที่2
ก็
3 4ครั้งที่เท่าไหร่
น่าจะครั้งที่7หรือ8นี่
ประสบการณ์ครั้งแรกของเรา ก็คิดว่าจะมีของขึ้นมาขายบนรถไฟที่แบบว่าอะไรเยอะกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้เห็นมีแค่รอบเดียวเอง
มีผลไม้
เป็นผลไม้
ต้องรถไฟที่ลงใต้อ่ะอันนั้นอาจจะมีพวกก๋วยเตี๋ยว มีน้ำอัดลมมีอะไรขายเยอะกว่านี้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปเปิดประสบการณ์รถไฟตู้นอน
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพานั่งไปเพชรบุรี
มีอะไรกับเพชรบุรีไหมเนี่ย โอเคค่ะ วันนี้ก็สนุกสนุกนะ ชิลๆนั่งรถมากินข้าวไหว้พระ
ชิว
เสร็จแล้วก็กลับ
ๆเหมือนนั่งรถมากินข้าว
ใช่
ก็ไปขี่รถไปไหว้พระนิดหน่อยเช่ามอไซค์
ร้อนมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับกรุงเทพกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะ เราจะดูกันว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน
วันนี้ก็ชิวๆสบายๆ
โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่อื่นกันด้วยค่ะ
และครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
ใช่ งั้นเดี๋ยวกลับกรุงเทพกันนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย